ไปดูเรื่องแมนซิตี้กันเมื่อวานเราก็คุยกันนะคะ
อา
เรื่องอนาคตของเป๊ป กวาร์ดิโอลากับแมนเชสเตอร์ซิตี้ว่าจะยังไงต่อ
ครับ อือฮึ
แต่ทีนี้อันนี้ฝั่งของแฟนแมนเชสเตอร์ซิตี้เห็นข่าวนี้อาจจะพอ เขาเรียกอะไรใจชื้น
อะฮะ
ใจชื้นสองเรื่อง เรื่องแรกคือถ้าเป๊ปไม่อยู่จริง
อือฮึ
เมื่อวานนี้มีข่าวแมนซิตี้สนใจอโมริมใช่ไหม
ครับ
วันนี้มาอีกคนแล้วค่ะ ชื่อที่ทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้สนใจก็คือเป็นทางด้านชาบี อลอนโซ
อือฮึ
โอ้
ชาบี อลอนโซ่ของเลเวอร์คูเซ่น
ใช่ชาบี อลอนโซนะน่าสนใจนะคะว่าอันนี้เนี่ยเป็นทางฝั่งของ The Athletic รายงานเลยนะว่าอูโกเวียนาว่าที่ผู้อำนวยการกีฬาของแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยชอบชาบี อลอนโซมากนะคะแล้วก็ใส่เป็นชื่อในหนึ่งตัวแทน ถ้าเป๊ป กวาร์ดิโอลาไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่ก็โอ้โหเข้าใจได้แหละยอดเยี่ยมขนาดนี้
อืม ครับ กลายเป็น เดี๋ยวก่อนนะคนที่ชอบยังไม่ได้รับตำแหน่งนะ
ใช่
เป็น ว่าที่ผู้อำนวยการ
ว่าที่ใช่เพราะว่าเดี๋ยวผู้อำนวยการกีฬาคนปัจจุบันของซิตี้เขาจะเกษียณไง
แทนเซกิ เบกิเลสไตน์
ใช่จะเกษียณละนะคะก็ทีนี้เนี่ยก็เดี๋ยวต้องรอดูแล้วกันแต่ไม่แปลกใจหรอกที่จะมีชื่อของชาบี อลอนโซ่นะคะเพราะว่าเขาก็ยอดเยี่ยมจริงๆนะ
ครับ
แล้วก็อีกคนหนึ่งที่มีข่าวกับทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็คืออโมริมเนี่ยค่ะอันนี้มีข่าวว่าทางเจ้าตัวเนี่ยปฏิเสธข่าวและที่บอกว่าทางแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยสนใจให้ไปคุมทีมหรืออะไรข่าวลือเรื่องนี้เนี่ยมันเชื่อมโยงกับอโมริมแต่ทีนี้เนี่ย
อืม
เขาบอกว่าทางฝั่งของอโมริมเนี่ยบอกกับสื่อทางด้านของคาบายเดสปอร์ติวานะคะว่าการที่วิอาน่าเนี่ยวิอาน่าคือคนที่เขาจะย้ายไป ผู้อำนวยการของสปอร์ติ้งลิสบอนเนี่ย
ว่าจะไม่มา
ที่จะย้ายไปรับงานของแมนซิตี้เนี่ย
อือฮึ
การที่คนนี้เขาย้ายไปคุมไปทำงานกับทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้
ครับ
ไม่ได้หมายความว่าเขาจะย้ายตามไปด้วยนะ
อืม
ก็คือการแต่งตั้งเขาไม่ได้หมายความว่าตัวผมเนี่ยจะย้ายไป
แน่
นะคะเรามีความสัมพันธ์ในแบบมืออาชีพที่ดีมากๆอโมริมบอกนะคะและแน่นอนระหว่างสัปดาห์ที่พบซิตี้นะวิอาน่าจะไม่ได้อนุญาตให้เข้ามาอยู่ห้องแต่งตัวผมจะให้เขาอยู่ข้างนอกเพื่อไม่ให้มีความขัดแย้ง
ถาม ถามเวียน่ายัง เออ ครับ อืม
นอกเหนือจากนั้นทุกสิ่งก็จะเหมือนเดิมจนจบฤดูกาลนะคะก็คือเหมือนเอาจริงถามว่าปฏิเสธ
ครับ
<laughs> เอาจริงป่ะเดี๋ยวนะ
อืมทำไมครับ
มันไม่ได้ปฏิเสธ 100% นะ
อืม
เพียงแต่ว่าตอนนี้ก็คือมันไม่ได้หมายความว่าเอ้ยถ้าคนนี้ไปแล้วผมจะไปด้วยนะ
ครับ
แต่ถามว่าอนาคตอะไรจะเกิดขึ้นมันก็ยังไม่ได้ปฏิเสธว่าเอ้ยไม่มีทางหรอกผมไม่มีไปผมจะอยู่ที่นี่
อืม
ก็พูดกลางๆไว้
ครับ
แต่ทีนี้อันนี้คือฝั่งของคนที่จะเป็นตัวแทน มาดูฝั่งของเป๊ป กวาร์ดิโอลาบ้างเมื่อวานนี้เราคุยกันเรื่องนี้ไปแล้วว่าเฮ้ยเป็นไปได้ไหมที่เป๊ปอาจจะต่อสัญญาอีกสักปีนึงซิตี้อาจจะบอกว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งทิ้งกันไปตอนนี้
ช่วยหน่อยช่วงกำลังลำบาก
ช่วยหน่อย ช่วย นะคะอันนี้ The Athletic รายงานค่ะว่าเป๊ป กวาร์ดิโอลาเองก็อาจจะอยู่ต่อนะหากสโมสรถูกตัดสินว่ามีความผิดกรณี115 ข้อหาเรื่องการเงินอะไรก็แล้วแต่เนี่ยซิตี้เองพยายามต่อสู้กับเรื่องนี้มากแล้วก็
ครับ
คือ อย่างก่อนหน้านี้มันมีไอ้เรื่องของคดีที่บอกว่าชนะพรีเมียร์ลีกอ่ะ
อ่า
เขาก็หูแถลงการแบบเลยรีบออกเลยแต่มันคนละอันกันแต่ที่ไอ้115คดีเนี่ยมันก็คือจะผลได้จะออกมาแถวๆต้นปีหน้า
ครับ อืม
ทีนี้เนี่ยมันมีแหล่งข่าวที่ใกล้ชิดกับเป๊ปนะคะบอกว่าเป๊ปเองก็น่าจะต่อสัญญาถ้าแมนซิตี้ถูกตัดสินว่าผิดและโดนลงโทษเนี่ยนะคะซึ่งการตัดสินใจดังกล่าวเนี่ยมันเป็นการแสดงจุดยืนของเป๊ปเพื่อต่อต้านและแสดงให้เห็นว่าเขาไม่อยากปล่อยให้สโมสรที่รักต้องพบกับความยากลำบาก
อืม
นะคะซึ่งการต่อสัญญาเนี่ยถ้าเกิดขึ้นจริงอ่ะเป๊ปก็จะทำงานกับแมนซิตี้ครบ10ปีพอดีหลังจากที่เข้ามารับตำแหน่งตั้งแต่ปี 2016
ครับ
แล้วก็ นอกจากนี้เนี่ยสื่อเขายังบอกว่าเป๊ปก็อาจจะแจ้งการตัดสินใจของเขาให้สโมสรทราบในอีกประมาณเป็นหลักสัปดาห์หลายสัปดาห์ข้างหน้าเนี่ยแหละ
เออควรแล้วนะ
นะคะ ใช่ว่าคือกรณีถ้าต่อแล้วต่อปีเดียว
อืม
มันก็ต้องเริ่มกระบวนการสรรหาแล้วว่าหลังจากเป๊ปหมดสัญญาจะเป็นใครเพราะฉะนั้นการตัดสินใจเขาไม่ว่า1จะอยู่ต่อ2ไม่อยู่ต่อหรืออยู่ต่อเท่าไหร่1ปีหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ต้องรีบแจ้งแล้วเพื่อที่สุดท้ายแล้วสโมสรก็จะได้
ใช่ อืม ครับ
เดินหน้าทำงานต่อไปได้นะคะ
วิเคราะห์ให้ไหม
ทำไมคะ
ย้อนกลับไปประเด็นแรก ก็คือเนี่ยฮะ Sport Corner มีไม่ได้รายงานอย่างเดียวเล่าให้คุณผู้ชมฟังด้วย
ใช่
ก็คืออลอนโซ่ ผมมีความเชื่อมั่นว่าเขาอยู่กับเลเวอร์คูเซนไม่น่าเกิน3ปีนะ
เราคิดว่าสิ้นฤดูกาลนี้
ครับ
มีสิทธิ์ที่ชาบี อลอนโซ่จะย้าย
ใช่อาจจะเป็นปีนี้เลยก็ได้
ไปคุมทีมอื่นซึ่ง ไม่รู้ว่าทีมไหนนะ
ใช่ครับเห็นด้วยครับ
แต่คิดว่าน่าจะไปเพราะ
ไม่ควรอยู่นานครับเอาตามตรงคือ เลเวอร์คูเซนไม่ใช่ไม่ใหญ่ครับใหญ่ครับก็เป็นทีมของเมืองแล้วก็ได้แชมป์มาแต่ว่า เขายังหนุ่มจริงๆเขายังมีหนทางให้ เดินคดเคี้ยวอีกเยอะแต่ว่ากับแมนซิตี้นี่
ค่ะใช่
ใช้คำว่ายากกว่ามาดริด ลิเวอร์พูลบาเยิร์นมิวนิกค่อนข้างเยอะนะครับด้วยความที่ โอ้โหอังกฤษธรรมเนียมเรื่องเขาเองก็เป็นอดีตนักฟุตบอลของหงแดงนะ โอ้โหก็ถือว่าฝ่าขวากหนามนะ
ใช่
ครับแต่ว่าก็ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจของเรือใบสีฟ้า
แต่ชาบี อลอนโซ่เนี่ยถ้าถามนี่หน่อยนะ
ครับ
เขาคือแฟนลิเวอร์พูลรักแต่ถามว่าภาพเขาเรียกอะไรแบ็คความเป็น branding ลิเวอร์พูลชัดขนาดนั้นไหมเขามีหลายสโมสร
อ่า หลายทีมเป็นแชมป์กับมาดริดเป็นแชมป์กับบาเยิร์น
คือใช่เขาเป็นหูเป็นนักเตะที่แบบ แชมป์ เป็นตอนเป็นนักเตะคือแชมป์โลกก็ได้
ใช่
แชมป์ใหญ่ๆกับหลายๆทีมก็ได้มันก็เลยกลายเป็นว่าภาพเขาเหมือนไม่ได้ยึดอยู่กับสโมสรใดสโมสรหนึ่งไง
ลิเวอร์พูลอย่างเดียวใช่ ครับ
สมมุติไปคุมแมนเชสเตอร์ซิตี้จริงๆอย่างเงี้ย
แฟนโหไหมลิเวอร์พูล
แฟนลิเวอร์พูลก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปแบบเฮ้ยทำไมทรยศมันไม่ใช่เพราะเขา
ขนาดนั้นเนี่ย ไม่ขนาดนั้น
แฟนบาเยิร์นก็มีสิทธิ์พูดถูกปะแฟนมาดริดก็มีสิทธิ์พูด
ใช่ ใช่ครับ
ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับ
ใช่ครับ
เรื่องของแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ยังต้องรอดูกันต่อไป
<coughs> อืม แต่ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะ
ใช่
แต่ว่าปีนี้ก็ จะต้องต่อสู้กันอีกเยอะครับเพราะว่า ดูทรงแล้วเนี่ยเขาคงไม่น่าใช่เต็งหนึ่งในการได้แชมป์บุนเดสลีกาฤดูกาลนี้แน่ๆนะครับ
ค่ะ
น่าจะเป็นบาเยิร์นมิวนิกนะครับ
เนาะบาเยิร์นปีนี้น่าจะกลับมาแล้วนะคะ